สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกทุกท่านนะคะ วันนี้พาลูกน้อยกลัวใจแล้วก็ติงลี่นะคะ มาสวน เอาไว้ที่บ้านนานแล้ว คือทำรั้วนะคะ กลับไปบางวันนี่ติงลี่นี่ออกมาอยู่ถนน ก็เลยคิดว่านะคะ ถ้าปล่อยให้อยู่ทุกวันทุกวันนี้สงสัยนะคะรถจะเหยียบติงลี่ตายปะลุค่ะ ก็เลยหอบมาหายนำนี่นะคะ ลุเพิ่นใหญ่ละ กินข้าวแล้วนะคะ นี่สี่ตัวห้าตัวนะคะ ตัวนั้นโน่นเอาไปเฝ้าตาสิงรับมีดกรีดยางอยู่ ญาติกันกินนี่นะคะเนาะแม่เนาะนี่ แม่นี่คือผู้เสียสละนะคะ นี่ติงลี่ก็โอ้ยจ่อย กินเวลาเราให้อาหารนะคะก็จะกินแต่อาหาร ข้าวไม่ค่อยจะจะกิน อันนี้คือติงลี่นะนี่ นอนให้นมลูกพามาสวนนะคะ นี่เพิ่งมาถึง หลังจากซ่อมท่อเสร็จ ก็ไม่เสร็จนะคะ ได้จุดเดียว เหลืออีกสองสามจุด แต่ว่าไม่พร้อมนะคะ คืออีกสองจุดนี้มันต้องใช้กำลังคนเยอะ ก็เลยมัดไว้ก่อน หมายถึงท่อประปา ที่ตาสิงกับพ่อผู้ใหญ่ไปซ่อมนะคะ ออกมาสวนก่อน แดดร้อนมากนะคะ วันนี้ นี่นะคะ ลูกเพิ่นญาติกันกิน มาทำแม่ เอามาไหมเฮ้ย ตัวนั้นนะ อีกตัวหนึ่งนะคะ จะตัวนั้นจะเล็กกว่าเพื่อนนะ จะจ่อย สงสัยจะเป็นพยาธินี่ห้าตัว เอาจะมีไหมนั่นนะหาและหาและอ่าหิวอย่างแรง มาทีหลังหิวอย่างแรง เอาบน บน นี่นะคะ แต่ละตัว นี่คือแม่ผู้เสียสละนะคะนี่ แม่ตัวเดียวเลี้ยงลูกทั้งห้า แต่ว่าลูกทั้งห้านี่จะเลี้ยงแม่ติงลี่ได้หรือเปล่า ไม่ได้นะคะ เพราะว่าคนหาข้าวหาอะไรนี่คือแม่ยายทู่ เอาหาหาเต้าไม่พอแบบนี้ นี่ค่ะ นมนี่แม่แหลมดูแล้วนมติงลี่นี่มีหก ลูกนี่มีห้านะคะ ก็มาทีหลังนี่ ก็กำลังหาเจอละ เนี่ยค่ะ ตอนเล็กๆก็น่ารักนะคะ หมานะ สุนัขน้อยนะ อันนี้เป็นพันธุ์พื้นบ้านของเรานะคะ ถ้าเป็นพันธุ์แบบพันธุ์ผสมฝรั่ง พันธุ์ผสม อ่า อะไรต่างๆ ก็จะ อุ้ยน่ารัก น่ารัก แต่ว่าการเลี้ยงดูทุกวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์อะไรนี่ ต้องหาหมอ ต้องฉีดวัคซีน เหมือนคน ไม่อย่างนั้นก็ไม่รอดนะคะ โรค ลำไส้เนี่ยค่ะ หมานี่โรคลำไส้ เท่าที่ฟังคุณหมอนะคะ พูดให้ฟังตอนพาติงลี่ไปอ่ะ ติงลี่นี่ก็ถ้าพาไม่พาไปหาหมอนะ เรียบร้อยค่ะ จะมี ตอนนั้นแม่แหลมจะเลี้ยงสองตัวนะคะกุชชี่ สีขาวๆอ่ะอันนั้นคือตาย พาไปหาหมอไม่ทัน ตายจ้อย นี่นะคะ ผุดผุด ป้าดทีโถ แล้วฟันนี่ฟันนี่แหลมแล้วนะคะ ฟันมาน้อยนะเนี่ยเนี่ยเพื่อน เนี่ย <laughs> โอ้โห ปุ่นนะปุ่นนะโอ้ยเป็นแม่นี่ต้องอดทนนะคะนี่ ต้องอดทน หา โอ้ย บางครั้งเขาก็ไปหลบนะคะติงลี่นะสงสารเหมือนกัน ไปหลบ เหมือนเขาจะรู้นะคะรู้เวลาให้นม อันนี้ก็น่าจะถึงเวลาให้ละถึงได้มานอนมานอนให้นมแบบนี้ ไม่อย่างนั้นเขาก็ไปหลบนะคะอยู่บ้านนี่เขาก็ไปหลบแอบอยู่โน่นนะคะหลังตู้แอบหลบลูก ลูกก็เริ่มโตก็จะกินเยอะทีนี้นะกินไม่รู้จักอิ่ม ก็น่าจะคล้ายๆคนนะเนาะ คือพอลูกโตๆนะคะน้ำนมก็จะไม่ค่อยมี พอน้ำนมไม่ค่อยมีเวลาลูกกินน่ะก็จะกัด จะกัดนมแม่ ก็จะเจ็บอันนี้ก็น่าจะคล้ายๆกัน ดูนะคะแต่ละตัว แต่อ้วนนะคะอ้วนอ้วนท้วนสมบูรณ์ น้ำนมน้ำนมติงลี่น่าจะดีคือตาสิง กือเข้าแล้วได้แท้ คืออาหารแล้ว มีพูดแล้วผู้ โอ้ยแต่เจ็บแท้ละ สงสารติงลี่นะคะนี่ อดทนนะติงลี่นะเธอเป็นแม่เธอต้องอดทน แต่ถ้าอดทนไม่ไหวก็ลุกไปเฉยเลยนะ อันนี้คือตาสิงตั้งชื่อให้แล้วนะคะ อันนี้คือตาสิงตั้งชื่อให้แล้วหน้าเขาดำอ่ะ หน้าเขาดำตาสิงตั้งชื่อให้ว่าน้องเปา เป่าเปา <laughs> น้องเปา อืมน้องเปาโมโหแล้วไม่ได้กิน ไปแล้วอิ่มแล้วบ่เธอ อิ่มแล้วหรือเธอ ใครอยากได้ใครอยากได้นะคะ มาช่วยแม่แหลมเอาไปเลี้ยงหน่อยห้าตัวนะคะไม่รู้จะเลี้ยงไหวหรือเปล่าประกาศในหมู่บ้านว่ามีใครอยากได้บ้าง เงียบกริบเลยค่ะไม่มีใครอยากได้สกายอยากได้แต่ว่าพ่อสกายไม่อนุญาต คือหลายตัวแล้วนะคะหมาที่บ้านเขา นี่ค่ะมามามาใครอยากได้มาเอานะคะมาเอา น่ารักเลย มาพื้นบ้านนะคะพันธุ์พื้นบ้านเรานี่แหละค่ะพันธุ์บ้านนอกนี่แหละค่ะพันธุ์บ้านกกอกพันธุ์ขึ้นภูเหล็กไฟเก่ง ติงลี่นี่ขึ้นภูเหล็กไฟเก่งเร็ว แต่ว่าคนพาไปนะไม่ใช่ติงลี่พาไป มามาใครอยากได้นะคะใครอยากได้ มาติดต่อขอรับได้ที่แม่แหลมเอาไปได้แล้วนะคะเท่านี้นี่เอาไปได้แล้วแต่เราต้องให้นมเขาตอนติงลี่นะคะเอามาครั้งแรกๆก็ เท่านี้อะค่ะตัวเท่านี้ แล้วก็มาให้อาหารให้นมบ้างแต่นมเขาจะไม่ค่อยกินละค่ะเขาจะกินข้าวกินอะไร พูนะ อิ่มก็เปลี่ยน อิ่มก็เปลี่ยนนะคะอิ่มแล้วนะคะนี่ไปไผ่ไปมันแล้วเป่ามานี่ <laughs> เป่าเป่า นี่เจ้าเป่า หน้าดำอ่ะ เธอได้แต่ใดมาหน้าตาเธอน่ะ อันนี้คือหน้าดำ แต่สิงก็เลยเรียก อ่าเป่านะคะเป่าเป่า อิ่มหรือยังเธออิ่มหรือยัง นี่พูดกับหมาแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> อิ่มแล้วก็จะอยู่ซื่อๆนะคะหูแล้วค่ะอิ่มแล้วนะ นี่ อิ่มก็นอนกันเหมือนเด็กๆเลยเนาะ กินอิ่มแล้วก็นอน แต่เรายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะคะเดี๋ยวทำกับข้าวก่อน เดี๋ยวตอนเย็นก็หุบกลับนะคะ เอามือเพราะว่าเอาไว้ไม่ได้แล้วค่ะยุงเยอะ แต่ว่าตอนติงลี่นี่เอาเอามาไว้ที่นี่นะคะ คือเรายังไม่ได้ทำรั้วตรงบ้านถ้าเอาไว้ที่บ้านก็เรียบร้อยค่ะออกแต่ทางขนาดเท่าแล้วนะคะมีลูกแล้วนี่เผื่อไม่ได้นะคะติงลี่นี่รถเกือบเหยียบหลายครั้งแล้ว เราก็กลัวว่ารถจะเหยียบตายปะลูกนะนะ ก็เลยเอามาด้วยนะคะ ถ้าไม่เอาลูกมาด้วยเขาก็จะ กลัวว่าจะแอบกลับไปหาลูกอีกยากหลาย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะเนี่ยค่ะติงลี่และลูกๆ เป่าเป่า เป่าเป่าอารมณ์ บึ้มบึย สวัสดีค่ะ